ของเราจะได้มาเราก็ต้องออกปากขอ หรือว่า แนะนำให้คนอื่นเขาให้เรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่แย่ไปกว่านั้นนะจะได้อะไรมาถ้าไม่ออกปากขอก็ต้องมีเงินมีทองไปซื้อหาเอาเอง แต่พระสงฆ์ท่านไม่ต้องทำอย่างนั้น นะไม่ต้อง มีอาชีพหาเงินหาทองไปซื้อหามาก็น่าจะมีอย่างเดียวคือออกปากขอ แต่ไม่ต้องอีกคิดดูสิครับท่านแน่แค่ไหนท่านเก่งแค่ไหน แต่ว่าความแน่ความเก่งอย่างนี้พระพุทธเจ้าส่งมอบให้ <laughs> เป็นงั้นไปนะครับไม่ใช่เก่งของท่านเองมาตั้งแต่ต้นพระพุทธเจ้าส่งมอบให้มา แต่เป็นที่น่าเสียดาย นะที่ความจริงเป็นอย่างนี้แต่พระสงฆ์แต่ละรูปท่านจะสำเนียกความจริงข้อนี้กันสักกี่รูป เพราะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวท่านแน่ของท่านเอง นะ <coughs> แน่ของท่านเอง <coughs> คล้ายๆกับว่า นะพวกนี้คือพวกฆราวาส ถ้าไม่ได้อาศัยพวกอาตมาก็ไม่ได้บุญอะไรกันหรอก นะช่วยให้ได้บุญนะอย่างนี้ นะ <coughs> เหมือนกับที่สำนักปฏิบัติแห่งหนึ่ง นะ ในวันนี้ขอ เหน็บพระภิกษุสักนิดนึง พระในสำนักนั้น นะไปขอกับเจ้าสำนักว่า ให้ไล่คนขับรถ ออกไปจ้ะ คนขับรถประจำสำนักก็มีพระต้องการจะไปไหนที่เป็นกิจธุระของพระ นะก็ใช้รถได้ แต่ว่า <coughs> พระไม่ชอบคนขับรถคนนี้ นะ ไปแนะนำให้เจ้าสำนักบอกให้ไล่ออกเจ้าสำนักก็บอกว่าไม่ได้มีความผิดอะไรผมจะไปไล่ออกได้ยังไง นะ ก็ไม่ไล่ออก นะพระหลายรูป ท่านเห็นเป็นอย่างเดียวกันว่าควรไล่ออกพอเขาไม่ไล่ออกท่านก็ว่าไม่เป็นประชาธิปไตยนั่นแน่ <laughs> คือไม่ฟังเสียงส่วนมากนะแต่ก็ไม่ไล่ออก แต่เอาคนขับรถมาซักถามว่าเกิดเรื่องอะไรคนขับรถก็บอกว่า นะ ก็ตามกฎที่วางไว้ พระจะไป ไหนนอกเส้นทาง ไม่ได้ ระบุจะไปไหนก็จะต้องไปนั่นนี่ท่านขอแวะชมนั่นขอแวะชมนี่ มันไม่ไหวอ่ะผมไม่กล้าทำนะ <coughs> <coughs> นั่นเป็นอย่างนั้นนะ พอเขาไม่ไล่ออกท่านก็ขู่ว่าท่านจะยกออกไปหมด จากสำนักนั้นจะออกจากสำนักนั้นให้หมด ถ้าหากว่าท่านออกกันหมดดูที่ใครที่ไหนจะมาทำบุญนี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นท่านเห็นว่า ท่านแน่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าแน่ แต่ <coughs> ท่านเป็นอยู่ด้วยตัวของท่านเองเพราะว่า <coughs> ถ้าไม่มีท่าน ชาวบ้าน ไม่ได้ทำบุญ นะเป็นอย่างนี้ <coughs> ขอถวายพระพรอีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนว่าบุรุษบางคนพึงน้อมเกล้า ถวายเครื่องบรรณาการแก่พระราชาพระราชาพระราชทานเครื่องบรรณาการนั้นแก่คนอื่นซึ่งเป็นข้าราชการบ้างกำลังพลบ้างเสนาบดีบ้างปุโรหิตบ้าง ขอถวายพระพรบุรุษผู้ได้รับเครื่องบรรณาการนั้น ชื่อว่าเป็นผู้ยิ่งกว่าหรือวิเศษกว่าพระราชาเพราะเหตุ สักว่าได้รับเครื่องบรรณาการเท่านั้นหรือหนอ คือเขาไปถวาย แก่พระราชาซึ่งก็ล้วนแต่เป็นของประณีตเป็นธรรมดา แต่พระราชากลับไปพระราชทานต่อ คนอื่น ซึ่งล้วนแต่เป็นคนที่อยู่ในระดับต่ำกว่าพระราชาเป็นธรรมดาเพราะพระราชาเป็นหนึ่งเป็นเลิศในแผ่นดิน เช่นว่าไปพระราชทานแก่ปุโรหิต การที่ไม่อาจไม่ทรงรับไว้ด้วย เพื่อพระองค์เองกลับไปพระราชทานแก่ปุโรหิตหมายความว่าปุโรหิตนั้นยอดเยี่ยมกว่าพระราชาหรือ ตอบว่าเปล่านะ <coughs> พระราชทานด้วยจะให้คนเห็นความสำคัญ ของปุโรหิต หรือไม่ ตัวปุโรหิตเองนั่นแหละจะได้ซาบซึ้งใจว่าพระราชาเห็นความสำคัญของเรา อย่างนี้นะ เป็นเครื่องผูกใจนะ ถ้าหากว่าคนที่เอาไปถวายนะ ในนี้ท่านไม่ได้พูดไว้ในแง่นี้ประเด็นนี้ ถวายพระราชาพระราชากลับเอาไปพระราชทานปุโรหิตแล้วก็หม่นหมอง นะว่าของเราไม่ดีหรือไงหรือเอาไปให้คนอื่นก็แสดงว่าคนที่ถวายนั้น ไม่เป็นมุตตะจาคะไงสละได้ไม่พ้น <coughs> พอให้ไปแล้วนะครับผู้รับก็จะไปทำประการใดนะมันก็เรื่องของเขามันเป็นของของเขาไปแล้ว <coughs> แต่ว่า ในที่นี้ประเด็นไม่ได้เป็นอย่างนั้น <coughs> เกี่ยวกับว่าพระราชทานให้แก่ใครนะก็เพื่อให้คนทั้งหลายเห็นความสำคัญของผู้นั้นหรือว่าผู้นั้น จะได้ซาบซึ้งใจพระราชาเห็นความสำคัญของเราเท่านั้น ไม่ใช่เพราะผู้นั้นประเสริฐกว่าสูงส่งกว่าพระราชาแต่ประการใด พระเจ้ามิลินหามิได้พระคุณเจ้าพระคุณเจ้าบุรุษผู้นั้นเป็นผู้ที่พระราชาทรงชุบเลี้ยงเห็นไหม พระราชาทรงรบชุบเลี้ยงมาตั้งแต่ต้นพระราชานั่นแหละพระราชทานตำแหน่งปุโรหิตให้อะไรอย่างนี้ ถ้าหากว่าขาดพระราชาสักอย่างเดียว นะทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนได้ตนก็ไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้พระราชาจะด้อยกว่าไปได้ไฉน อีกประการหนึ่ง นะ เป็นปุโรหิตอยู่อย่างนั้น พระราชาจะทรงถอดถ้าเมื่อไหร่ก็ได้จากตำแหน่งนี้ นะเพราะฉะนั้นในการที่ได้รับของยอดเยี่ยมที่พระราชทาน มาแต่ละครั้งไม่ได้เป็นเหตุให้ชี้ให้เห็นว่าคนนี้ยอดเยี่ยมกว่าพระราชาแต่ประการใด เป็นผู้ที่อาศัยพระราชาเลี้ยงชีพพระราชาเมื่อทรงดำรงอยู่ในอิสริยฐานะนั้นก็ย่อม มีอำนาจ พระราชทานเครื่องบรรณาการแก่คนอื่นได้ พระนาคเสนขอถวายพระพร อุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกันพระสงฆ์หาชื่อว่าเป็นผู้ที่ยิ่งกว่าหรือวิเศษกว่าพระตถาคตเพราะเหตุสักว่ารับสั่งให้ถวายผ้าอาบน้ำฝนให้เท่านั้นไม่ ทว่าพระสงฆ์เป็นผู้ที่พระตถาคตทรงชุบเลี้ยงอ้าวจริงๆด้วยนะพระ สงฆ์เนี่ยเป็นผู้ ที่พระตถาคตทรงชุบเลี้ยง นะช่วยว่าให้ผมฟังอีกทีทรงชุบเลี้ยงยังไงก็ชาวบ้านเขาใส่บาตรอยู่ทุกเช้าทุกเช้า นะหรือไม่ก็นิมนต์ไปฉันที่เรือนและหมายถึงว่าพระพุทธเจ้าทรงชุบเลี้ยงโดยเฉพาะสมัยนี้พระพุทธเจ้าก็ไม่มีแล้วเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปนานแล้วชุบเลี้ยงยังไง
เป็นพระคุณ
ทราบไหม
เป็นตัวแทนของพระเจ้า ของพระพุทธเจ้า
ก็เพราะว่าที่เขาใส่บาตรอยู่ก็เพราะเห็นแก่พระพุทธเจ้า นะปรารภว่านี่คือสาวกลูกศิษย์พระพุทธเจ้าก็ใส่บาตร
เป็นตัว
นั่นเป็นอย่างนี้ นะ จะเห็นว่าคนใส่บาตรคือคนนับถือพระพุทธศาสนานับถือพระพุทธเจ้า แต่หากว่าคนศาสนาอื่นจะเกิดจะใส่บาตรขึ้นมาบ้าง นะก็เป็นมีนะพวกนับถือคริสต์ เกิดขึ้นมาใส่บาตรก็เป็นเพียงสร้างภาพให้เห็นว่าศาสนาเขาใจกว้างอะไรทำนองนี้เท่านั้น มันเป็นอย่างนี้ นะ อีกอย่างหนึ่ง ปัจจัยทายธรรมทั้งหลายที่พระสงฆ์รับมานะล้วนแต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้รับได้โดยทรงบัญญัติไว้เป็นสิกขาบท นะ ถ้าหากก็ไม่ทรงบัญญัติไว้เป็นสิกขาบทพระเหล่านี้ก็จะต้องประกอบอาชีพหาเลี้ยงตัวเอง นะ ท่านอย่าเข้าใจว่าการที่พระเที่ยวบิณฑบาตข้างนั้นข้างนี้ไอ้คนก็ใส่บาตรนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าท่านเรานั้นท่านดิ้นรนของท่านเองไม่ใช่นะ พระสงฆ์จะทำอะไร ล้วนอยู่ ในกรอบของพระวินัย นะ ทีนี้แม้การเที่ยวบิณฑบาตนั้นนะครับก็อยู่ในกรอบพระวินัยคือว่าพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไว้บัญญัติไว้เป็นสิกขาบทว่าสงฆ์เที่ยวบิณฑบาตหาเลี้ยงชีพได้ นะเห็นไหมครับนี่ก็เป็น ข้อชี้ให้เห็นว่าพระสงฆ์นะพระพุทธเจ้าทรงเลี้ยง นะ จริงอยู่ ชาวบ้านเขาใส่บาตรก็น่าจะว่าเขาเลี้ยง นะไม่น่าจะ ว่าพระพุทธเจ้าเลี้ยงแต่ถ้าหากเราคำนึงถึงอย่างนี้ว่า ทำไมท่านรับได้ล่ะ ที่เขาใส่บาตรอ้าวนี่คราวนี้ไปถึงพระพุทธเจ้าจนได้เพราะพระพุทธเจ้าทรงอนุญาต นะครับก็เท่ากับพระพุทธเจ้านั่นแหละเลี้ยงนะ พระตถาคตทรงดำรงอยู่ในฐานะที่ว่านั้นก็ย่อมมีอำนาจรับสั่งให้ถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่พระสงฆ์ได้ ขอถวายพระพรอีกอย่างหนึ่งพระตถาคตทรงมีพระดำริอย่างนี้ว่า สงฆ์เป็นผู้ที่ชาวโลกควรบูชาโดยสภาวะ คำว่าโดยสภาวะคือโดยคุณธรรมที่มีจริงเป็นจริง เกี่ยวกับว่าท่านมีคุณธรรมมีศีลเป็นต้น นั่นแหละเป็นข้อที่ควร บูชานะ เราจะให้ชาวโลกบูชาพระสงฆ์ในสำนักของเรา ดังนี้แล้วก็รับสั่งให้ถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่พระสงฆ์คือให้ เห็นเป็นประจักษ์พยานในสำนักเรานี่แหละ ขอถวายพระพรพระตถาคตหาตรัสสรรเสริญการบูชาพระองค์เองเท่านั้นไม่ นะ บูชาพระองค์คือพระตถาคตด้วยกันท่านก็ทรงแนะนำไว้แต่ไม่ใช่เฉพาะพระองค์ นะ คนอื่นด้วยแต่ว่าบุคคลเหล่าใดเป็นผู้ควรบูชาในโลก พระตถาคตจะตรัสสรรเสริญการบูชาแม้ต่อบุคคลเหล่านั้น นะ ท่านทั้งหลายถ้าหากว่าเป็นนักอ่านพระสูตรนะ จะพบพระสูตรหลายสูตรทีเดียวที่อยู่ดีๆพระพุทธเจ้า เกิด หยุดแสดงธรรมเสียทั้งๆที่ยังไม่ให้เขายังไม่เกิดความแจ่มแจ้งเลย นะ ยังงวยงงสงสัยในธรรมที่กำลังสดับนั้นกันอยู่ แต่ก็เสด็จกลับ เข้าไปในพระคันธกุฎีบอกว่าตถาคต ต้องการจะพักผ่อน นะ พระพุทธเจ้าจะไม่ทรงทราบหรือว่าแสดงธรรมไปแล้วก็ยังไม่เข้าใจ นะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ทราบได้ยังไงทรงทราบเป็นอย่างดี และทำไมทำอย่างนี้ จะแสดงธรรมโปรดต่อไปอีกสักหน่อย ยังไงยังไงก็ต้องไหววันยังค่ำ นะ บะ <coughs> แต่ว่า เกิดจะพักผ่อนขึ้นมาแต่ตอนนั้น นะ คราวนี้มัน มีอย่างนี้พระสงฆ์เหล่านั้นไม่รู้จะทำประการใดมาเพื่อประโยชน์แก่การฟังธรรม นะฟังแล้วก็ควรจะได้ความเข้าใจคราวนี้ก็ใฝ่หาพระเถระ นะ ที่คนเขาลือที่คนเขาพูดถึงกันว่าท่านมีความรู้ดี แตกฉานทั้งในอาคมทั้งในอธิคม เกิดมีพระสารีบุตรอยู่ในที่นั้น ท่านเหล่านั้นก็ไปหาพระสารีบุตรพระสารีบุตรก็แสดงธรรมอธิบายต่อให้ฟัง ขยายความให้ฟัง นะ ท่านเหล่านั้นก็คราวนี้ก็เกิดความรู้แจ่มแจ้งขึ้นมานะถ้าไม่ใช่พระสารีบุตรก็เป็นพระสงฆ์รูปอื่น เช่นพระมหากัจจายนะที่เป็นเลิศ ทางอธิบายขยายธรรม พอได้รับคำอธิบายขยายความอย่างพิสดารแล้ว ท่านเหล่านั้นก็เข้าใจแจ่มแจ้งอย่างนี้เป็นต้น นะท่านเหล่านั้นก็เลยตระหนักคุณค่าของพระ ภิกษุ ที่สำคัญสำคัญเหล่านี้ขึ้นมาว่าท่านเหล่านี้นะไม่ใช่เล่นนะ สามารถที่จะแสดงธรรมแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างดี เกิดความยำเกรงในท่านเหล่านี้ขึ้นมามากมายแล้วก็เที่ยวประกาศให้คนอื่นทราบแนะนำให้คนอื่นว่าท่านเข้าไปหาพระสารีบุตรที่ท่านเข้าไปหาพระมหา โมคคัลลานะที่ท่านเข้าไปหาพระมหากัจจายนะที่พระปุณณมันตาบุตรที่พระอานนท์ที่แล้วท่านจะได้รับความเข้าใจแจ่มแจ้ง นี่ก็เป็นการยกย่อง พระสงฆ์ให้คนทั้งหลายก็เห็นความ สำคัญของพระสงฆ์แต่ไม่เกี่ยวกับทานมันเกี่ยวกับธรรมะเท่านั้นเอง นะ ท่านเหล่านั้นพอได้ เห็นประจักษ์อย่างนี้แล้วก็เกิดความยำเกรงในสงฆ์ขึ้นมาอย่าเข้าใจว่าจะเกิดความยำเกรงเห็นความ สำคัญตระหนักเฉพาะ นะบางรูปที่ว่าเช่นพระสารีบุตรพระมหากัจจายนะ เป็นต้นเท่านั้นแม้สงฆ์รูปอื่นท่านก็ปล่อยยำเกรงไปด้วยเพราะว่าไม่แน่ นะท่านเฉยๆไม่ ขึ้นชื่อว่าคนมีคุณธรรมไม่ประกาศคุณธรรมของตนให้คนอื่นเขารู้หรอกมีแต่จะปกปิดนะ <coughs> เป็นคุณธรรมของคนเป็นสัตบุรุษนะถ้าตนมีความดีอยู่ก็จะไม่เปิดเผย แต่ถ้าถูกเขาซักก็ถามบ้างก็จะพูดบ้างแต่ไม่ขยายความให้พิสดาร ในความดีนะงามของตนความรู้ความเห็นชอบ ของตน นะ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา ของผู้เป็นสัตบุรุษ เมื่อไม่อาจจะรู้ได้อย่างนี้เพราะท่านไม่โอ้อวด นะหลายท่านที่นอกเหนือไปจากท่านพระสารีบุตรเป็นต้น นะอาจจะมีอยู่เพราะฉะนั้นจะประมาทในพระสงฆ์ทั้งหลายไม่ได้ อย่างนี้นะครับ ขอถวายพระพรพระผู้มีพระภาคผู้ทรงเป็นเทพยิ่งเหล่าเทพ คำว่าเป็นเทพยิ่งเหล่าเทพเนี่ยคือยังไงครับ เป็นเทพยิ่งเหล่าเทพ
เข้าใจแค่นี้ก็เข้าใจแล้ว
ไม่เข้าใจหรอก <laughs> เป็นเทพยิ่งเหล่าเทพเข้าใจว่ายังไงเทพว่าเข้าใจ
ยิ่งกว่าเทพทั้งหลายที่อยู่
นั่นแหละยิ่งกว่าตรงไหนล่ะ คือทรงเป็นวิสุทธิเทพเทพสามอย่างนะ สมมติเทพก็คือพระราชาประจำแคว้นแคว้นแม้พระเจ้าจักรพรรดิก็สงเคราะห์ก็ในสมมติเทพ และอุปปัตติเทพ เทพโดยอุปบัตินั่นก็คือเทวดาทั้งหลายชั้นกามาวจร6ชั้นนั่นเอง และก็วิสุทธิเทพคือพระอรหันต์ทั้งหลาย นะ ทรงเป็นเทพยิ่งกว่าเทพก็เกี่ยวกับว่าทรงเป็นวิสุทธิเทพ วิสุทธิเทพซึ่งยิ่งกว่าอุปปัตติเทพ หรือว่า สมมติเทพ เมื่อจะทรงยกย่องข้อปฏิบัติมากน้อยในธรรมปริยายเรื่องธรรมทายาทก็คือธรรมทายาทสูตรนั่นเอง ในมัชฌิมนิกายซึ่งเป็นแนวทางประเสริฐว่าอสุเยวะเมปุริโมภิกขุ ปุจฉตโรจะปาสังสตโรจะ ภิกษุรูปแรกนั่นแหละจัดว่าเป็นผู้ที่น่าบูชากว่าและน่าสรรเสริญกว่าสำหรับเราดังนี้ ขอถวายพระพรในภพทั้งหลายสัตว์ผู้เป็นทักขิไณยบุคคลไหนๆที่สูงส่ง หรือยิ่งกว่าหรือวิเศษกว่าพระตถาคตหามีไม่ พระตถาคตนั่นแหละทรงเป็นผู้สูงส่งกว่ายิ่งกว่าวิเศษกว่า นะข้อความที่ยกมาในพระสูตรสั้นนิดเดียวจนท่านจับความไม่ได้ พระสูตรนี้พระพุทธเจ้าทรงเริ่มต้นโดยคำว่า ธรรมทายาทา ภิกขเวเมภวะทะ มาอามิสมาอามิสทายาทา แปลว่าดูกระภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงเป็นธรรมทายาทของเราเถิด อย่าได้เป็นอามิสทายาทเลย นะมีธรรมกับอามิส ธรรมะในที่นี้ก็คือโพธิปักขิยธรรม37ประการ อามิสก็คือปัจจัยสี่นะ พระภิกษุเป็นอามิสทั้งสองเป็นทายาททั้งสองอย่างนั่นแหละ นะ อามิสก็อย่างที่กล่าวแล้วปัจจัยไทยธรรมทั้งหลาย ท่านได้รับก็เพราะพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้รับได้ นะเพราะฉะนั้นก็เป็นทายาทรับเอาอามิส ทายาทผู้รับมรดกมรดกในที่นี้คืออามิสจากพระองค์ นะและก็ยังยิ่งไปกว่านั้นที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเป็นทายาทผู้รับมรดกธรรม ตรัสบอกว่าขอให้ตั้งใจว่า เป็นธรรมทายาทเถิดอย่าได้คิดจะเป็นอามิสทายาทเลย นะได้อามิสก็ได้ไปแต่ว่า อย่ามามุ่งเป็นอามิสทายาท นะ ไอ้ข้อนี้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายควรสำเนียกนะพระพุทธเจ้าประสงค์อย่างนี้ นะเชื่อได้แน่นอนไม่เกี่ยวกับนินทา นะบางคนบวชก็ด้วยมีความคิดแค่อย่างนี้ว่า เพียงเท่านี้ว่า ถ้าบวชแล้วมันไม่ต้องลำบากเรื่องการทำมาหากิน นะทำนองว่าบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้ออยู่สบาย นะผู้คนเขาก็กราบก็ไหว้ นะคิดอยู่แค่นี้แหละจึงบวชพูดง่ายๆว่าบวชเห็นแก่ปากแก่ท้อง อย่างนี้เขาเรียกว่ามุ่งจะเป็นอามิสทายาท นะแต่บวชแล้วจะทำอะไรกันบ้างไม่ใส่ใจ นะไม่พิจารณาไม่ตระหนักเห็นความสำคัญ ของ กิจที่นักบวชพึงทำ นะบางทีถามว่า พระบวชมาแล้วนะมีกิจต้องทำอะไรบ้าง ตอบกันไม่ค่อยจะถูก นะ ขี้เกียจจะพูด เดี๋ยวซ้ำซากนะตอบกันไม่ค่อยจะถูกหรอก เพราะไม่เคยใส่ใจ เพราะฉะนั้นน่าจะบวชเพราะมุ่งจะเป็นอามิสทายาท นะ ตรัสสอนไว้อย่าเป็นอามิสทายาทเลยขอให้เป็นธรรมทายาทเถิด และที่ตรัสคำนี้ว่าภิกษุรูปแรกนั่นแหละจัดเป็นผู้ที่น่าบูชากว่าน่าสรรเสริญกว่าสำหรับเราก็เรื่องมันมีอย่างนี้ในสูตรเดียวกันนี่ นะเพื่อที่จะชี้ให้เห็นลักษณะของคนที่เป็น ธรรมทายาทนะเป็นไฉน นะพระองค์ทรงสมมุติเรื่องขึ้นมาว่า มีภิกษุสองรูปมาสู่สำนักเรา นะ หิวโหยมาอาหาร นะที่เป็นเดนของเราก็ยังอยู่ ภิกษุ รูปที่หนึ่ง มาถึงก็บอกว่า เห็นว่าอาหารที่เป็นเดนของพระผู้มีพระภาคก็มีอยู่ นะซึ่งถ้าหากว่าเราไม่ฉัน พระผู้มีพระภาคก็จะทรงไปเททิ้ง นะในที่ที่ไม่ใช่แอ่งน้ำน้อยในที่ ไม่ใช่ไปเททิ้งจะเททิ้งในที่ที่ไม่มีของเขียว ก็แต่ว่า พระองค์ตรัสเสริญอามิส ธรรมทายาทไม่ได้ ตรัสสรรเสริญอามิสทายาท นะถ้ากระไรเราพึงอดกลั้นความหิวยังเวลาทั้งคืนและวันให้ล่วงเลยไปด้วยการปรารภความเพียรจะดีกว่าว่าแล้วก็ไม่แตะต้องอาหารนั้น นะปรารภความเพียรไปตลอดวันและคืน นะอีกรูปหนึ่งเห็นว่าเป็นบิณฑบาตเหลือเดนของพระพุทธเจ้าไอการที่เราจะฉันจะบริโภคไม่เป็นโทษอะไรแล้วก็ฉันบริโภคเป็นอยู่ด้วย สุขเวทนาคือไม่มีความหิวโหยไปตลอดทั้งคืน รับสั่งว่า พระองค์สรรเสริญรูปแรกมากกว่า นะ จริงอยู่ ไม่เป็นอาบัติอะไรที่ฉันของเรือเด่นที่พระองค์เหลืออยู่ แต่เทียบจิตใจกับสองรูปแสดง รูปแรกนั่นนะ เห็นว่าเวลามันล่วงเลยมาถึงป่านี้เราลุกจากอาสนะ เก่ามาแล้วมาถึงก็มานั่งลงกินอีกอย่างนี้นะท่าน เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่โอ้จะเห็นแก่กิน ท่านเลยละเว้นยังเวลาล่วงเลยไปด้วยความหิวปรารภความเพียรดีกว่าหิวก็หิวช่างมัน นะนี่แหละเป็นรูปที่พระพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญกว่า นับว่าเป็นธรรมทายาทโดยแท้ นะ